พาน้องไปซื้อของที่อยากได้ในโลตัสกัน
เย้
เย้
โอ้โหเย่แรงมากไปลุย
พี่พายหนูอยากได้ตุ๊กตา หนูอยากได้คุเรียมี
เดี๋ยวเราจะคีบคุโรมิให้จันเจ้ากัน
อะไร
เอาเลยนะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
พี่พายจะอยากได้ cushion เดลล่าสามซองซื้อให้หน่อย
พี่พายสายเปย์จัด cushion เดลล่าไปให้น้องเลยสามซอง เลิศๆได้อยากได้อะไรอีก
หนูอยากได้อันนี้
อ่ะเดี๋ยวพี่ซื้อให้
เย้
อยากได้อะไร
อยากได้โพนี่พายเป็นเอานี้นะ จะกินโค้ก
โอ้โห เยอะไปปะคือน้องได้ของกันไปหลายชิ้นมาก ส่วนตัวเรายังไม่ได้อะไรเลย เอาไอ้นี่ดีกว่า นี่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 วิตีซองคู่ ช่วยลดปัญหาสิวแล้วก็ริ้วรอยหน้าใสด้วย
พายด้วยอันนี้มันเปลี่ยนขวดใหม่อะแต่มันเป็นรส honey lemon เหมือนเดิมแต่
ซื้อของตัวเองจะกินคิทแคท
เอ้ยเป็นอะไรเนี่ย
ใส่แว่นสายตาเหรอ
สาวแว่นสาวแว่นท็อปเจริญ
ใครเนี่ย
ไปจ่ายเงินกันได้แล้ว พี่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 ไปจ่ายเงินกันได้แล้วไป
เจ้าได้อะไรไปบ้าง
เนี่ยหนูเอาหมดนี่เลย พี่จ่ายตังค์ให้ด้วย
มาโอเคจ่ายตังค์ให้น้องๆก่อนนะทุกคน
กล้องโพลารอยด์ที่พี่พายอยากได้อ่ะ
นี่นะคะ นี่จะจ๋าเอาอันนี้เป็นสกุชชี่ เป็นของเล่นสมัยก่อน ไปทุกคนสกุชชี่ดูนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไหน slow กว่ากัน เอาบีบ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม นี่อันนี้ slow กว่า หอมด้วย